วันนี้เรามีข้อมูลมาอัปเดตครับพี่ เป็นข้อมูลที่เสริมจากข้อมูลไลฟ์ก่อนๆเนอะ ไลฟ์ก่อนๆถ้าเราติดตามกันมาเนี่ย แน่นอนว่าเราเป็นช่องที่ confirm ว่ายังไม่ใช่ตลาดหมีนะ แล้วก็คนที่ขาดทุนเนี่ย ก็เป็น short term holder เป็นจำนวนมากเนอะ แล้วก็เรียกว่าขาดทุนมาตั้งแต่แบบสมัย 96,000 97,000 อะไรขาดทุนมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีข้อมูลมาว่า short term holder เนี่ยตัดใจยอมขายขาดทุนที่ประมาณ 76,000 นะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 80,000 ต้นๆก็ขายเยอะเนาะ ในขณะเดียวกันระหว่างช่วงที่ short term holder ขายเยอะๆอะ วาฬชุบแป้งทอดก็คือผู้ที่ถือ Bitcoin กลุ่มที่ถือ Bitcoin มากที่สุดคือ 10,000 Bitcoin ขึ้นไป พวกนี้เราจะเรียกวาฬชุบแป้งทอดใช่ไหม ใครที่อยากดูกราฟก็ย้อนไปดูไลฟ์ที่แล้วนะ เริ่มมีสัญญาณสะสมมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนเมษาได้อะ ที่เราเห็นกันนะเนอะ แล้วก็เริ่มมีการสะสมมาเรื่อยๆ จนล่าสุด น่าจะไลฟ์ไม่กี่ น่าจะอาจจะเมื่อวานเลยมั้งว่า นอกจากกลุ่มวาฬที่เป็นชุบแป้งทอดแล้วเนี่ย ยังมีพ่อวาฬและลูกวาฬ พ่อวาฬก็คือคนที่ถือตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 เนี่ย ก็มีสัญญาณสะสมมาช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนประมาณเนี้ย แถวๆเนี้ย และกลุ่มสุดท้ายที่ตามมาล่าสุดเลยก็คือกลุ่มลูกวาฬ คนที่ถือ 1,000 BTC เนี่ย มีการกลับมาสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสัญญาณนี้ถือว่าเป็นสัญญาณสตรองมากๆเลยนะ สัญญาณสตรองมากๆเลยนะ แล้วการสะสมเนี้ยถูก support โดยข้อมูลของสภาพคล่อง ปัจจุบันที่เราคอยดูเรื่องของสภาพคล่อง เราดูกัน2ค่าเนอะ สภาพคล่องที่เป็น OTC กับสภาพคล่องที่อยู่ในตลาดค้าปลาก็คือ Exchange Centralized Exchange มันมีการหดลงเรื่อยๆ แต่ว่าเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน ผมมีข้อมูลในการดูอยู่แล้ว แต่เบื้องต้นขอแชร์ข้อมูลของคนนี้ก่อนนะ คุณ ผมไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ คุณโจแล้วกัน คุณโจแล้วกันง่ายๆ คือเขาบอกว่ามันมี บิตคอยน์สูงถึง 27,750 บิตคอยน์เนี่ย ถูกโอนออกจาก Binance ถ้าพี่ดูกราฟ เนี่ย ใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือสภาพคล่องในตลาดค้าปลานะ Binance เนี่ยถือว่าเป็น Exchange ที่มี Bitcoin ถืออยู่จำนวนมากราวๆประมาณ 500,000 อะไรเงี้ย เดี๋ยวเปิดข้อมูลใน CryptoQuant ให้ดูอีกทีนึง เขาบอกว่าเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ ถือว่าเป็นใหญ่เนี่ย กับเป็น outflow ที่โอนออกใหญ่ที่สุดเนี่ย ลำดับที่ 3 เลยนะ จากประวัติศาสตร์ของ Exchange Binance ซึ่ง Binance เนี่ยเขาเกิดขึ้นตอนปี 2017 อะพี่ ย้อนกลับไปก็ปี 2015 ใช่ เอ๊ย 2025 ใช่ไหม ก็ประมาณราวๆ 8 ปีอะ ครั้งเนี้ยโอนออกใหญ่สุดเลยครั้งที่ 3 อะพี่ ตลอด 8 ปีอะ เออ คืออย่าลืม เอาจริงๆนะ การโอนออกเนี่ย ใหญ่ครั้งที่ 3 เนี่ย ไม่แน่ใจว่าวัดเป็นมูลค่าหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆตอนนี้มูลค่า Bitcoin มันสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไง เออ ถ้าวัดเป็นมูลค่าแปลว่าถ้าเป็นจำนวนน่ะอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะมากที่สุดก็ได้นะ ถ้าเป็นจำนวนนี้ไม่แน่ใจเขาบอกแค่เป็นแบบ Bitcoin outflow อาจจะเป็นจำนวน Bitcoin ไหม เออ Bitcoin outflow แต่ไม่เป็นไร เราถือว่าเป็นใหญ่อันดับ 3 นะ ก็ เดี๋ยวนะ History Context เขาบอกว่าปี 2021 เนี่ย ก็คือเป็นปีที่แบบ Massive outflow เลย อ๋อ ตอนนั้นก็คือ อ๋อ เกิดจากการที่ นี่ไง ตอนนั้นคริปโต อ๋อ คริปโตแบนตอนช่วงที่เป็นเหมือน Bear Trap เออ ถ้าใครจำไม่ได้นะ นี่ในนี้มีเปล่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเกิด 2 ภูเขาใช่ไหมพี่ ระหว่างกลางภูเขาอะ เออ ไอ้ตัวจีนแบนคริปโตอะ เออ เนี่ย ช่วงเมษา แล้วก็พฤษภาเนอะ ตอนนั้นเป็นแบบใหญ่เลยนะครับ แต่นี่ อันนี้ แล้วก็ผมก็ไปดูใน CryptoQuant ต่อนะครับ เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะว่ามันเห็นเป็นยังไง โอเค ด้านล่างมันจะติดๆนิดนึง ขอเช็คอีกทีนึง ไม่ติดแล้ว อันนี้เป็นกราฟนี่นะ Exchange Reserve ของตัว Binance อันนี้คือของ Binance โดยเฉพาะนะ ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ย โห ดูดิพี่ ตรงนี้ เอาชัดๆหน่อย เดือนหนึ่ง เฮ้ย ปีหนึ่งเลยดีกว่า เนี่ย หายไป หายไป เหลือ 550,000 เออ เหลือ 550,000 ผมคิดว่า Binance น่าจะใหญ่สุดนะ ในการเป็นตลาดค้าปลา ผมว่าน่าจะใหญ่สุดนะ เออ เพราะในเนี้ย ใน Binance น่ะมีสภาพคล่อง Bitcoin สูง สูงมากๆเลย เพราะจริงๆตลาดค้าปลาอื่นๆน่ะ Bitcoin อะลดหายไปเยอะมากแล้ว ทีนี้ถ้าเราไปดูแบบ Exchange ทุก Exchange เลยนะ อันนี้ปรับมาเป็น All Exchange เนอะ โอเคไหม ตรงนี้นะเป็น All Exchange ถ้าเราไปดูเนี่ย พี่เห็นไหมว่ามันลงไปต่ำสุดเลยพี่แบบเนี่ย เหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 2,500,000 นะพี่ สภาพแบบนี้พี่ หายไปหมดแล้วอะ ย้อนกลับไปเนี่ย peak ๆเนี่ยคือประมาณปี 2021 แต่อันนี้มันไม่ถึงนะ อันนี้มันถึงประมาณปี 2022 เนี่ย แต่ว่ามันลดลงเรื่อยๆเลย นี่ ลดลงเรื่อยๆ เผื่อใครไม่ทราบ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ เล่าให้ฟังอย่างนี้ คือปกติแล้วเนี่ยสภาพคล่องนะพี่ เอานี้ดีกว่า คล้ายๆกัน เอานี้ดีกว่า เอา OTC ก่อน ให้ดู OTC ก่อน ก่อนที่จะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของสภาพคล่อง ปึ๊บ ถ้าเราไปดูเนี่ย OTC อ่ะ ก็หายลงไปเหมือนกัน นี่ล่าสุดเหลือเท่าไหร่ 127,000 นะ ตอนนี้นะ ลดลงเรื่อยๆ คืองี้ ถ้าใครรู้เรื่องของสภาพคล่องตลาดเนี่ย พี่รู้ไหมว่าปกติแล้วสภาพคล่องตลาดเนี่ย มันจะมีเยอะตอนไหนรู้ป่ะ ตอนที่ตลาดมันคึกคัก ตอนที่ตลาดมันคึกคัก พี่ลองนึกถึงว่าเราเดินไปในตลาดใช่ไหม มีปลาสดขายอยู่ มีปลาส้มขายอยู่ ตอนช่วงที่แบบตลาดคึกคัก ปลาส้มก็จะมีเต็มไปหมดเลย มีทั้งคนซื้อคนขายสภาพคล่องดีมากเลย ก็คือช่วงกระทิง ส่วนตอนที่ตลาดแบบ มันเป็นหมีแล้วอะ แบบไม่มีใครสนใจแล้ว ตลาดแห้งๆแล้วอะ ปลาส้มก็จะมีน้อย คนเดินดูในตลาดก็มีน้อย ของก็จะมีน้อย พี่นึกออกปะ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูอดีตเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า ช่วงประมาณปี 2008 จริงๆ รอบปี 2017 อ่ะ มันจะเลทไปไฮตอนปี 2018 เดือนต้นปีช่วงมกราพวกอะไรเงี้ย คนพอไฮเสร็จคนก็จะโอนบิตคอยน์ที่แบบที่มันราคาสูงๆอ่ะ มันอารมณ์เหมือนกับว่าสมมติพี่ถือปลาส้มอยู่ แล้วพี่รู้สึกว่าปลาส้มมันขึ้นราคา มันราคาแพงขึ้นแล้ว พี่ก็จะเดินไปที่ตลาดแล้วเอาไปขาย เพราะฉะนั้นตลาดมันก็เลยได้สภาพคล่องปลาส้มกลับคืนมานึกออกปะ ยิ่งราคาสูงคนยิ่งเอาปลาส้มที่ตัวเองถือมาขาย เนี่ยพี่เห็นไหม ตอนช่วงปี 2018 เนี่ย ปลาส้มขึ้นสูงสุดเลย พอเลยจุดพีคไปปั๊บ ตลาดหมี confirm เนี่ย ปลาส้มก็ในตลาดก็ลดลง เพราะมันถูกลงคนก็อาจจะซื้อเก็บ ซื้อออมเรื่อยๆ อาจจะมีวาฬซื้อออมแล้วแต่มีวาฬหลายระดับนะก็ซื้อ แต่พอกลับมาตอนปี 2021 ราคาปลาส้มเริ่มแพงขึ้น เนี่ย เห็นไหม สูงสุดตอนไหน เดือนกันยา ตอนนั้นคือราคาประมาณ 60,000 กว่าแล้วไง นึกออกไหมพี่ คนก็เลยเอาปลาส้มมาขาย แต่รอบนี้ จริงๆ รอบนี้ใช่ไหม ปลายปีเนี่ย 2024 ก็น่าจะเป็นตรงเนี้ย ซูมนิดนึง จริงๆปลายปี 2024 สิ่งที่ควรเกิดคืออะไรพี่ ช่วงที่มัน break new high อ่ะ มันควรที่จะ คนเอาปลาส้มมาขายถูกป่ะเข้ามาในตลาดแต่แบบมันไม่ใช่หรอพี่รอบเนี้ย นี่คือความ แปลกและไม่เหมือนกับรอบอื่นๆ แปลว่า มีใคร เก็บแล้วไม่เอามาขาย และคนที่เก็บและไม่เอามาขายอ่ะ ดูเหมือนว่านะ อาจจะเป็นนักลงทุนกลุ่มใหม่ที่เข้ามา อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่น พวกแบบ Public Company อย่าง Michael Saylor อย่างเงี้ย เอา MicroStrategy มาซื้อเนี่ยแล้วก็ไม่ขาย แล้วก็มีบริษัทอื่นๆอีก ที่ เข้ามาซื้อ Bitcoin อ่ะ แล้วก็ไม่ขาย ตรงนี้แหละที่ มันกำลังทำให้ตลาดค้าปลามันหายไป พอมันหายไปแบบเนี้ย เดี๋ยวกลับไปที่ตลาดค้าปลาอันใหญ่เลยนะอัน All Exchange เนี่ยพอมันค่อยๆหายไปแบบเนี้ย ตอนที่มันมี เงินเข้ามา ยิงเข้ามาเนี่ยแล้ว Free Float เนี่ย ถ้าเป็นหุ้นเรียก Free Float ใช่ไหมสภาพคล่อง Circulating ในตลาดอะมันเหลือน้อยเนี่ย ราคามันจะพุ่งแรงมากเลยนะพี่ ถูกไหม พี่ลองคิดดูดิ สภาพคล่องมันไม่มีอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากได้อ่ะ ไปในตลาดอ่ะเหลือปลาไม่กี่ตัวแล้วอ่ะแล้วจะมีเงินคนเศรษฐีเข้าไปเดินในตลาด แล้วไปซื้อขึ้นมา แล้วตอนนี้มัน มีบรรดาเศรษฐีมีบริษัทหลายบริษัทรวมถึงเศรษฐีเก่าก็ซื้อเพิ่ม เศรษฐีใหม่ก็กำลังเข้ามาถ้าเราตามข่าวก็มีแบบ อะไรนะ 21 กองทุนใช่ไหมก็เข้ามาซื้อบิตคอยน์ ไหนจะรัฐของ ประเทศสหรัฐอีก ไหนจะสหรัฐอีกที่พยายามที่จะซื้อมันอะไรเงี้ย คือ ถ้าเกิดแบบ มันเกิดขึ้นนะพี่ 140,000 เผลอๆเอาไม่อยู่หรือเปล่าอันนี้ตั้งคำถามเริ่มกาวนิดนึงโทษที <laughs> แต่กำลังจะบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นน่ะ ตอนนั้นน่ะโอ้โฮ ไม่รู้แหละสภาพคล่องพอมันค่อยๆหายอะ มีอยู่ตอนนี้เหลือ 2,400,000 อะ โอ้โฮจากถ้าเทียบกันนะพี่ ตอนนี้มัน 95,000 เนาะ 95,000 ถ้าเทียบกันกับราคาเดิมเนี่ย สมมุติตอนย้อนกลับไปประมาณวันที่ 20 พฤศจิ บิตคอยน์ที่ราคา 94,000 ตอนนั้นมีสภาพคล่องอยู่ใน Exchange to Exchange อยู่ที่ 2,900,000 ในขณะที่ตอนนี้ 94,000 95,000 เหมือนกัน แต่สภาพคล่องหายเหลือ เกือบๆ 2,500,000 คือหายไปประมาณ 400,000 กว่า มันไม่เหมือนกันนะความแข็งแกร่งของราคาตั้ง 95,000 รอบ ปลายปีที่แล้วกับ 95,000 ตอนนี้ความแข็งแกร่งมันไม่เหมือนกันเลยนะ โอ้โฮ ถ้าเกิดเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเหลือไม่ถึง 2 ล้านบิตคอยน์โอ้โฮ พี่แย่งกันคิดนึกออกเปล่าของในตลาดเหลือแค่ไม่เท่าไรอะแย่งกันตายเลยนะ ราคาตอนนั้นจะเป็นยังไงอะ ภาษาศัพท์ของหุ้นของอาจารย์ดร.นิเวศน์เรียกสิ่งนี้ว่า corner นะ เวลาหุ้นถูกโดน corner อะพี่ ราคามันจะพุ่งไปเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ทีนี้พอตอนราคามันพุ่งไปมากๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเริ่มต้องระมัดระวังแล้ว นึกออกไหม เริ่มจะต้องระมัดระวังแล้วซึ่ง สิ่งที่เราจะคอยดูอยู่เสมอคืออะไร นี่เลย กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Bitcoin Short Term Holder SOPR นะ มีสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยนะ คร่าวๆแล้วกันเช่นเดิมเร็วๆนะครับสัญญาณนี้บ่งบอกว่าถ้าค่าเป็น1ค่าตรงนี้เป็น1เนี่ยแล้วผมใช้เส้นปะเนี่ยเส้นปะสีเหลืองคือเทรนด์ EMA 155นะ ถ้าเป็น1เนี่ยแปลว่าเทรนด์ของ ผู้ถือ Short Term Holder คือเท่าทุน ถ้ามากกว่า1คือกำไร ยิ่งมากกว่า1มากๆสูงๆเลยเนี่ยยิ่งกำไรเยอะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ Short Term Holder กำไรเยอะอะส่วนใหญ่ตรงนั้นถือว่าเป็น High Zone แล้ว นะนั่นแปลว่าตอนนี้มันอยู่ต่ำกว่า1อยู่ จริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นต่ำกว่า1สำหรับผมนะ ถ้าไม่มองว่าเป็นตลาดหมีนั่นเป็นสัญญาณซื้อ แต่ถ้าต่ำถ้าเรามอง confirm ว่าเป็นตลาดหมีอะ เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยพอมันลงไปลึกๆอะตรงไหนเป็นสัญญาณกลับตัวแล้วค่อยซื้อเช่นนี้มันวิ่งกลับมาเนี่ย ถ้าเกิดดูตามนี้เลยนะ จริงๆประมาณ 22,000 เนี่ยเป็นสัญญาณซื้อแล้วสมมุติรอบที่แล้วใช่ไหมใครจำได้ว่าตลาด โลต่ำสุดก็ประมาณตรงนี้เนาะ 15,800 แถวๆนี้ใช่เปล่า อะพอมันต่ำไปแล้วเฮ้ยมันไม่ลงต่ำขึ้นดันมีสัญญาณกลับตัวแบบนี้ แบบนี้จริงๆถ้าเราดูข้อมูล on chain แค่อันนี้อันเดียวนะ จริงๆมันต้องดูหลายอย่างประกอบอันนี้ควรซื้อแล้ว 22,000 เนี่ยควรสะสมแล้วควรสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าจะเกิดสัญญาณขายซึ่งจริงๆสัญญาณขายแรกๆเลยผมว่าหลังจากที่มันเบรกอันเนี้ย เพราะมันโอ้โฮมันทะลุกำไรเยอะอะอาจจะต้องขายตรงนี้ แต่ ใครจะไปรู้ว่าตรงนี้มัน Sideway down อะนิดเดียวเอง ลงไปกลายเป็นว่า จริงๆขายตรงนี้ไปก็ไม่ได้ดีมาก อะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าไปซื้อๆขายๆเลยนะเราแค่ดู สัญญาณเฉยๆว่าเฮ้ยมันอยู่ในช่วงไหนเนี่ยกำลังกลับตัวขอซูมเข้าไปหน่อย1เดือน นี่กำลังกลับตัวแล้ว ถ้ากลับไปอยู่ตรงเส้นปะตรงเนี้ย แปลว่าเทรนด์ของ Short Term Holder จะเท่าทุนซึ่งการที่มันไปอยู่เส้นปะเท่าที่1ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าราคา จะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอาจจะนะอาจจะเป็น 97,000 ก็ได้การที่มันไปแตะตรงเนี้ยอาจจะเป็น 97,000 แล้วพอมันแตะตรงนี้เสร็จเราก็รอดูภาพใหญ่ ภาพใหญ่ก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลัวมันชนเนาะ ภาพใหญ่ก็คือพอมันแตะตรงนี้สมมติเส้นที่ 97,000 ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันว่า Short Term Holder มันเริ่มกำไรไหม จุดแรกที่ผมจะเริ่ม aware ก็คือจุดที่มันเป็นบล็อกเนี้ย บล็อกตรงเนี้ย เส้นเนี้ย ดูตรงนี้ก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วค่อยมาดูบล็อกนี้ต่อ แต่ผมจะดูราคาด้วยเนาะ เช่นบล็อกนี้อาจจะแค่ 110,000 พอเป็นบล็อกนี้อาจจะเป็น 115,000 5,000 อย่างเงี้ย มันก็ยังพอคิดว่า เฮ้ย น่าจะไปต่อ ต้องดูราคาด้วยนะอีกทีหนึ่ง แต่ถ้ามันเริ่มสูง ผมให้ว่าแบบ อย่างเช่นกลับไปแถวๆตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าต้องดูราคาด้วย ถ้าเกิดราคาแถวๆนี้อยู่ที่ประมาณ 130,000 140,000 เนี่ย ใครที่เล่นไซเคิลก็ ถ้าอยากได้สภาพคล่องกลับคืนมา ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้จากที่ แต่ต้องดูตอนนั้นอีกทีนึงเนาะ เอาให้ดู ทีนี้ต่อกันอีกหน่อยนึงจากข้อมูลของ Glassnode อีกอันหนึ่ง อันนี้ของ Glassnode เนอะวันที่ 25 นะครับ เขาให้ดู Bitcoin ตัวของ Short Term Holder อะ เทียบกันที่เป็นโปรกำไรแล้วก็ขาดทุนที่เป็น ratio เนาะ กำไรและขาดทุน คือตอนนี้เขามองว่าตัว ratio กำไรขาดทุนตรงนี้มันประมาณ 1 แล้ว ประมาณ 1.0 ซึ่งประมาณ 1.0 เนี่ย ก็คือ Short Term Holder ถ้าเทียบ ratio ตอนนี้นะ ก็เหมือนเท่าทุน โดยประมาณนะ โดยประมาณ มันมีค่าหลายค่าเนอะ เมื่อกี้ที่เราดูคือเราดูเป็นเทรนด์ 155 วัน แต่ถ้าเกิดดู ratio นี้ เขาบอกว่าตอนนี้คนตลาดน่าจะเท่าทุนอยู่ ทีนี้พอมันเท่าทุนมันมีข้อดียังไง มีข้อดีก็คือ อย่างที่บอกอะ ตามจิตวิทยาการลงทุนนะ Short Term Holder อะ มักจะขายอยู่ 2 อย่างก็คือ ขาดทุนมากๆ ทนถือไม่ไหวขาย กับทนถือได้ และพอราคากลับมาเท่าทุน หรือกำไรนิดหน่อยอะ เขาก็จะขาย โอเคไหม ซึ่งในภาวะตรงเนี้ย อยู่ในสภาวะที่จะมี Short Term Holder อะตัดสินใจขาย และวาฬก็อาจจะเก็บของตรงนี้ ซึ่งตรงกับอะไร ก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ในโซนที่เป็นแบบ 93,000 ถึง 97,000 เนี่ย โซนนี้แหละจะถูก ของจะถูก เขาเรียกว่าถูกปล่อยให้กับวาฬในรอบสุดท้ายก่อนที่ราคาจะพุ่ง ถ้าเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์นะ ทีนี้ถ้าเทียบดูเขาบอกว่า เราผ่าน bear market ที่จริงๆ อย่าใช้คำว่า bear market ดีกว่า มันยังไม่ bear market เขา bear zone แล้วกัน ที่มันร่วงลงมาเนี่ย สีแดงๆเนี่ยที่ผ่านมาเป็น bear zone นี่ bear zone bear zone นี่ พอเป็นตอนตลาดหมี bear zone ก็จะนานนิดนึง ใช่ไหม ทีนี้กำลังเข้าสู่ bull แล้ว นี่กำลังเข้าสู่ bull ซึ่งเราต้องมาดู ผมมองว่าไอ้กราฟตรงนี้นะ ถ้าถึงสักประมาณตรงนี้โซนสีเขียวเนี่ย ก็จะต้องเริ่ม Aware นิดนึงแล้วว่าเฮ้ย จะอยู่ในจุดบนหรือยัง เราจะมีหลายๆค่าเนอะเราจะมีหลายๆค่าในการดูรวมถึงเราจะดู Fear and Greed ควบคู่ไปด้วยอันนี้ก็ให้ดูว่า ถ้ามันขึ้นไปต่อ ราคา Bitcoin ขึ้นไปต่อเนี่ยก็จะเข้าสู่ Blue Zone ก็ต้องรอนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย แวะนิดนึง เขาบอกว่า อันนี้คือเป็นข้อมูลจาก CryptoQuant นะอันเนี้ย Ethereum Info อ่ะเขาบอกว่าจริงๆตัว Ethereum เองอ่ะก็มีสัญญาณ สะสมอยู่เหมือนกันนี่ถ้าเทียบกันไอ้เส้นนี้คือเส้น เขาเรียกว่าอะไรการสะสมของ address เนี่ยค่อนข้างสูง เนี่ยพุ่งมาเนาะมีความหนาแน่นซึ่งไอ้การสะสมที่ว่านี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ไม่ได้สะสมจริงหรอกมันหนี liquidate ใช่ไหมที่เราเคยดูกันว่าวาฬพฤติกรรมวาฬก็อันนี้แชร์ให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะ โดยรวมก็ อันนี้โดยรวมประมาณนี้ว่าเฮ้ยเอามาให้ดูว่าพอมันมีสัญญาณซื้อเนี่ยบวกกับ แล้วพวกที่เป็นวาฬตัวใหญ่ๆเวลาเขาซื้อเนี่ยมันซื้อทำให้สภาพคล่องอ่ะ มันหายไปเลย โอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็น รายย่อยทั่วๆไปอ่ะเวลาเข้า Exchange เนี่ย สมมติยกตัวอย่างเช่นง่ายๆอย่างเราอย่างเงี้ยก็ได้เวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราก็ซื้อทีละ 5,000 10,000 ใช่ป่ะแล้วก็แช่ไว้แช่ Bitcoin ไว้ แม้ว่ามันจะเป็นของเราต่อให้เราไม่ขายนะเราก็จะแช่ไว้ แต่พฤติกรรมของวาฬพวกเนี้ย บางทีเขาซื้อเสร็จเขา ถอนออก ถามว่าถอนออกไปทำไมก็มีหลายเหตุผล อาจจะถือเองก็ได้แต่ส่วนใหญ่วาฬพวกเนี้ย เขาค่อนข้างเซียนในการที่แบบ คือเขาค่อนข้างเซียนในการที่จะใช้ทุกเม็ด ใช้ทุกเครื่องมือในการ leverage ส่วนใหญ่น่าจะถอนออกไป leverage มากกว่าถ้าถามผมนะ ซึ่ง เป็นทิศทางที่แสดงให้เห็นว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ย มีความมั่นใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักลงทุนมีความมั่นใจอ่ะ เขาจะ leverage และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มั่นใจเกินไปอ่ะเราก็จะเจอพวก over leverage อะไรแบบเนี้ยพี่นึกออกปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ นักลงทุนมองระยะยาวว่ามันเริ่มไม่มั่นใจหรือมีความไม่แน่นอนอยู่อ่ะ นักลงทุนอ่ะก็จะ de-leverage ลงมา โอเคไหมอย่างที่เราเห็นว่านักลงทุนขายพันธบัตรช่วงไอ้ทรัมป์ประกาศภาษีอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่เข้าใจ concept เนี้ย เราก็จะเห็นว่าทิศทางของตลาดตอนเนี้ย มันถูกเปลี่ยน ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้พูดถึงว่านักลงทุนขาใหญ่นะเขาเริ่มมั่นใจ เขาก็เลยเอา Bitcoin ไป leverage ต่อหรือเขาอาจจะไปทำอะไรแล้วแต่เขาหรืออาจจะไม่ทำอะไรก็ได้นะอันนี้แค่ประเมินให้เห็นว่ามันมีบางคนทำแบบนี้บางคนทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้มาแชร์ประมาณนี้แล้วกันโอเคไหม ค่อนข้างเอาง่ายๆว่าค่อนข้างเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันณตอนนี้นะ คือถ้าตอนเนี้ย ใครยังมองตลาด หมีอยู่อ่ะผมว่ามันค่อนข้าง contrast กับ on-chain นิดนึงแต่ก็ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้อาจจะเกิด bull trap ก็ได้ไม่มีใครรู้อาจจะเกิด bull trap แล้วอยู่ดีนักลงทุน เจ้าใหญ่ปลาวาฬชุบแป้งทอดอาจจะเปลี่ยนทิศทางเทขายก็ได้คือมันเป็นไปได้หมดไง แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense คือทิศทางตลาดเนี่ย การที่ทำให้คน โลภอ่ะ ผมว่ามันทำยากกว่า ให้คนกลัว การที่ทำให้คนโลภมันต้องบิวเยอะ พี่เข้าใจป่ะการที่ทำให้คนโลภได้เพื่อให้คนโลภติดเบ็ดอ่ะติด เป็นติดเบ็ดอ่ะ มันต้องมีการกรูมมากๆไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะเขากำลังให้คนโลภเข้ามา แล้วคนโลภก็จะเสียเงินอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเวลา timing บรรยากาศต่างๆมันครบจริงๆอ่ะเขาจะเล่นเลยเขาจะเล่นแบบ ลากเลยเนี่ย ซึ่งตอนนี้ถามว่าบรรยากาศมันค่อยๆกลูมทีละเล็กน้อย แต่เราก็ต้องยอมรับนะว่า กลุ่มพวกเราอ่ะมันเป็นกลุ่มที่ น้อยเป็นกลุ่มน้อยคนละกันที่จะเข้ามาศึกษาเชิงลึก ในพฤติกรรมของ Data ที่เป็น On Chain พี่ไปถามหลายๆคนก็ได้ว่า ถามเพื่อนพี่ก็ได้ที่ถือ Bitcoin มานานอ่ะ เขารู้ไหมว่าตอนนี้วาฬ ชุบแป้งทอดอ่ะ พฤติกรรมเป็นยังไง พ่อวาฬพฤติกรรมเป็นยังไง small holder คือพวกเนี้ยปกติมันไม่มีใครดูหรอกพี่ ข้อมูลพวกเนี้ย หรือพี่ดูก่อนหน้านี้ไหมล่ะมันไม่ค่อยมีคนดูเพราะฉะนั้นน่ะ ในวันนี้นะแต่ผมคิดว่าไซเคิลหน้าอาจจะมีคนดูเพิ่มขึ้น หลังจากนี้ไปเมื่อก่อนผมก็เคยดูข้อมูล on chain อ่ะ แต่ Data สมัยก่อนอ่ะ มันเอามาแสดงไม่ได้เหมือนวันนี้นะ รอบที่แล้วผมก็ดูนะแต่ วันนี้เหมือนเครื่องมือของ Glassnode เองอ่ะ บวกกับ ความเชี่ยวชาญของเขามันเพิ่มขึ้นเยอะอะ ทูลการวิเคราะห์ของเขาอ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับ